จะเป็นขบวนที่ มีครั้งแรกในอำเภอรัตนบุรีที่เกิดขึ้นเป็น เราผสมผสานกันระหว่างเขมรลาวส่วย ด้วยชุดปกติขาวนะครับเป็นสองแถวนะครับ หลังจากที่ต่อขบวนนะครับเราก็จะ เรียนเชิญชุดปกติขาวได้ ประจำแถวต่อหลวงพ่อนำโดยท่านนายกท่านกำนันท่านสจเรียนเชิญต่อเลย ตามด้วยปีสารผู้อำนวยการโรงเรียนคอนสวรรค์และศรัทธาพี่น้องชุมชน บ้านนาวอนะครับในงานอันมงคล นี้นะครับงาน ความงดงามความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
ค่ะ ขบวน เป็น ขบวน สัญญาบัตรแล้วก็เกวียนของพระครูบุญญเขตนะคะมีพระภิกษุ แล้วตามด้วยมากยิ่งใหญ่อลังการ นะคะ ตำบลไผ่ แล้วก็ชุดสีกากีนะคะชุดสีกากี ยาว และบนไผ่ญาติพี่น้องที่ยิ่งใหญ่ ลีโพ อายุวัฒนมงคะนะคะมีเครื่องอัฐบริขารนะคะ เจ้าหน้าที่ในชุดไทยนะจงกระเบน สวยงามนะคะแล้วก็ปัจจัยไทยธรรมนะคะ จะแห่รอบโบสถ์สามรอบด้วยกันโอ้โหเจ็ดเล่มด้วยกัน อันนี้เครื่องบายสีนะคะบายสี มีเครื่องสักการะมีบายสีมี ฝ้ายผูกแขนนะคะ สักการะพระครูบุญญเขตวรคุณนะคะ
ดิ้นดึกนะคะ มาเลยเรียกว่าโทนสีนะคะออกโทนสีม่วงนะคะแล้วก็พานพุ่ม มีเครื่องสักการะนะคะเรียกว่าเป็นไว้นะคะเพื่อเป็น เป็นประวัติศาสตร์นะเรียกว่าแค่ตำบลไผ่นะคะต้องเป็นภาพรวมนะคะแล้วก็เกวียน พัดยศนะคะสองพันห้าร้อย สามสิบเก้าได้รับตำแหน่งห้าร้อยห้าสิบห้าได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะพศสอง
กันนะคะ ครั้งที่หนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย บุญญเขตวรคุณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เจ้าคณะตำบลชั้นเอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อลังการนะคะ ญาติพี่น้องนะคะได้จัดเป็นที่ เครื่องสัก
แล้วนะคะ นะคะที่เกี่ยวกับงานน้อมมุตาจิตสักการะพระครูร่วมบุญในการครั้งนี้นะคะ
สามแล้วนะคะ ของหลวงพ่อใหญ่ของเรานะคะผู้ที่ ออกนะคะจนได้เลื่อนชั้นสมณศักดิ์นะเป็นที่ภาคภูมิใจของ
ประเพณีวัฒนธรรมนะคะของพี่น้องชาวอีสานของเรานะคะสื่อถึง
รอบแล้วนะคะขบวนเกวียนของเราก็จะนะคะ ของสัญญาบัตรเพราะว่าชุดปกติขาวจะต้องนำขึ้นสู่ แล้วก็เครื่องสักการะด้วยนะคะขณะนี้หลวงพ่อโปรยทานเก็บได้เลยนะคะอ่า ค่ะนี่คือการทำบุญในวันเกิดของท่านนะคะโปรยทานจ้า ได้คนละเหรียญโอ้ยอยากได้จังเลย ไปเก็บเลยค่ะลูกไปเก็บเลยค่ะโปรยทานเอาไปเป็นขวัญถุงนะคะ ค่ะ นี่ ขอเก็บหน่อยนะ อยากได้อยากได้ ค่ะหลวงพ่อใหญ่พระครูบุญญเขตวรคุณ ที่ที่หน้าชุดปกติขาวนะคะชุดปกติขาวต้องอัญเชิญ